ปาเต ลาจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
พิธีไหว้ครู เป็นพิธีกรรมที่สำคัญอย่างหนึ่ง และนับเป็นประเพณีของไทยที่นิยมปฏิบัติมาแต่สมัยโบราณ เพื่อแสดงความระลึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์ ที่ท่านประสิทธิ์ประสานวิชาเรามา ทั้งจรรยามารยาทและศิลปวิทยา การไหว้ครูยังเป็นการแสดงตนว่า ตนเองขอเป็นศิษย์ของท่านโดยตรง แสดงความนอบน้อมอย่างถูกวิธี ปวารณาตนให้ครูได้รับรู้ว่าเราเป็นศิษย์ของท่านแล้ว พร้อมที่จะน้อมรับคำสั่งสอนดุด่าว่ากล่าวจากท่านทุกประการ พิธีนี้โดยทั่วไปจะจัดกันในวันพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นวันครู ในการประกอบพิธีไหว้ครู จะนิยมใช้เครื่องบูชา3อย่าง คือ ดอกมะเขือ หญ้าแพรก และดอกเข็ม ซึ่งเป็นปริศนาธรรมที่สะท้อนให้เห็นสาระในพิธีไหว้ครู และเครื่องบูชาทั้ง3อย่างนี้มีความหมายว่า ดอกมะเขือ เป็นดอกที่โน้มต่ำลงมาเสมอ ไม่ได้เป็นดอกที่ชูขึ้น คนโบราณจึงกำหนดให้เป็นดอกไม้สำหรับไหว้ครู ไม่ว่าจะเป็นครูดนตรี ครูมวย ครูสอนหนังสือ ก็ให้ใช้ดอกมะเขือนี้ เพื่อศิษย์จะได้อ่อนน้อมถ่อมตน พร้อมที่จะเรียนวิชาความรู้ต่างๆ นอกจากนี้มะเขือยังมีเมล็ดมาก ไปงอกงามได้ง่ายในทุกที่ หญ้าแพรก เป็นหญ้าที่เจริญงอกงาม แพร่กระจายพันธุ์ไปได้อย่างรวดเร็วมาก หญ้าแพรกจึงมีความหมายซ่อนเร้นอยู่ คนโบราณจึงถือเอาเป็นเคล็ดว่า ถ้าใช้หญ้าแพรก ดอกมะเขือ ไหว้ครูแล้ว สติปัญญาของเด็กจะเจริญงอกงามเหมือนหญ้าแพรกและดอกมะเขือนั่นเอง ดอกเข็ม เพราะดอกเข็มนั้นมีปลายแหลม สติปัญญาจะได้แหลมคมเหมือนดอกเข็ม และก็อาจเป็นได้ว่าเกสรของดอกเข็มมีรสหวาน การใช้ดอกเข็มไหว้ครู วิชาความรู้จะให้ประโยชน์กับชีวิต ทำให้ชีวิตมีความสดชื่นเหมือนรสหวานของดอกเข็ม บทสวดไหว้ครู มาจากภาษาบาลี โดยมีความหมายดังนี้ ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา แปลว่า ครูอาจารย์เป็นผู้ทรงคุณอันประเสริฐยิ่ง เป็นผู้พร่ำสอนศิลปวิทยาการ ปัญญาวุฒิกเรเตเต ทินโนวาเท นะมามิหัง แปลว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมโอวาทเหล่านั้น ซึ่งท่านเป็นผู้ทำให้ปัญญาเจริญ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้ครูอาจารย์เหล่านั้นด้วยความเคารพ
ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา